แต่สังเกตไหมครับว่า ไม่มี HatoBito ครับ ปกติฮาโตะก็จะไปบ่อยเหมือนกันนะรายงานนี้
ที่ไม่ไป เพราะว่ามีงานต่อไปนี้ครับผม HatoBito Music Bar Our Season Party ครับ ที่ร้าน Buddha House ลาดพร้าวซอย 8 MRT สายสีน้ำเงินลงสถานีพหลโยธินครับผม
ครับผมเป็นปาร์ตี้ฉลองของเพลง Our Season
Our Season
เอ๊ะมันอาจจะเข้า loop ของแบบเดียวกับฟูจิซังเข้า Our Season หรือเปล่า เคลียร์ทุกท่านครับ ตอนฟูจิซัง ช่วงปล่อยเพลงมิถุนา สิงหามีกิจกรรมเป็น Thank you Party แต่ไม่ใช่ Music Bar กันยาปลายเดือนประกาศสมาชิกและชื่อเพลง Our Season ตุลาคุณได้ฟังแล้วครับ ถามเมื่อวันที่ 5 มกราคมครับ ไตรมาส 1 ปี 67 นี้วง HatoBito จะมีเพลงใหม่ออกมาหรือไม่ ไพ่ อีจริงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ไพ่อีจริงบอกว่าจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดหวังไว้ครับ ไม่แน่ไม่แน่มาจะอาจจะเข้าลูปนี้ได้
น่ะ เพราะว่าผมเจอเบาะแส จากสตอรี่ของพี่อิงนายอิง ถ่ายมาตรงทางตรงหน้างาน Believe it or not
แปลว่า เชื่อ
เชื่อหรือไม่
หรือไม่ มันอาจจะเป็นคำใบ้อะไรหรือเปล่า คุณเชื่อหรือไม่ อาจจะแล้วมันมีหลายครั้งอ่ะที่พี่ไปดูเบาะแสหลายๆอย่าง แอบเห็นว่า กัปตันวงอย่างพี่ไอริ แอบ spoil เพลง แบบที่คุณไม่รู้ตัว มันจะออกเชื่อหรือไม่ว่า HatoBito เราทำเพลงที่แหวกแนวได้ อาจจะฉีกจนใช้ว่าทุกคนตะลึงอ่ะ ว่าวง J-POP จะทำเพลงแนวใหม่
ไม่ใช่ว่าผมกับพี่อิงเจอเบาะแสว่าเป็น Believe it or not ไม่ใช่ว่าเพลงต่อไปชื่อ Believe it or not ฮาเลยนะไม่ใช่ว่าเพลงต่อไปชื่อ Believe it or not ฮาเลยนะไม่ใช่ว่าเพลงต่อไปชื่อ Believe it or not ฮาเลยนะ
เรา sequence ขนาดนี้เราถูกมานี่ <laughs> น้ำแดงหน่อยนะฮะ เอาน้ำแดงมาไหว้ด้วยนะครับผม ก็ลองติดตามกันดูนะครับผมทั้งเพลงใหม่จะมาตาม cycle ที่เราคิดไว้หรือไม่ ถ้ามันออกมาตามนี้จริงๆ พี่พีทคงบอกว่า แหม พวกนายนี่รู้มากกันจริงๆนะเนี่ย ฉันละเกียดพวกรู้มากเสียจริงๆ คงจะพูดอย่างนี้
พี่เพชรมันมีมุกนึงผมคิดไว้ตั้งแต่ตอนซ้อมคือ พอพี่เพชรจั่วมาแบบเนี้ยพี่พีทคงกัดฟันแล้วแบบแหม เพชรนนท์โอ้โหคุณเก่งมากมากมาก
ไปกัน
คุณโคตรจะสดมากเอาไม่ใช่
โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นความคิดเห็นและการวิเคราะห์ของเราแบบสดๆด้วยนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับ วงการไอดอลไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ Track Review Season 3 โดยนนท์นิเทศไอดอลและเพชร PJ97